Pitbull. Let's show 'em how we get down. I party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, like a porn star. Baby, I'm a superstar. Always.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
ฉีดวัคซีนวันที่สองค่ะ ตอนนี้แขนขยับไม่ได้เลย ปวดมาก ปวดหัวด้วย สามสิบแปดจุดห้า ค่ะตอนนี้ หนาวมากเมื่อคืน คือเราหนาวแบบหนาวสั่นอะ อืม แต่ที่จริงคือตัวร้อนมาก งงเลย พักผ่อนต่อก่อนนะคะ วันที่สามของการฉีดวัคซีนค่ะ ตอนนี้แขนก็ยังขยับไม่ได้เหมือนเดิม เจ็บมาก ปวดมากนะ คือแบบทรมาน ไข้ก็ขึ้นขึ้นลงลงก็คือพอเรากินยาไปอ่ะ มันก็ไข้ลดลง แต่พอฤทธิ์ยาหมดไข้มันก็ขึ้นเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ตื่นเช้ามาก็ไม่เช้าหรอกเที่ยงแล้วแหละ ก็ไม่ค่อยปวดหัวเหมือนเหมือนสองวันแรกแล้ว อืม แต่ว่าแขนอะมันขยับไม่ได้อะมันแบบยกไม่ได้เลยอะอยู่แต่อย่างเงี้ย <laughs> แขนน้อยอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้วัดไข้ล่าสุด เออ นี่ สามสิบหกจุดเก้า เมื่อเช้า สามสิบเจ็ดจุดสองจุดสี่ เนี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ย ไปแล้วค่ะทุกคน อยากหายเร็วๆแล้ว ปวดแขน